ไม้เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่เขาบอกให้เริ่มเลยเริ่มเลย
ฮัลโหลสวัสดีช่วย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 
<laughs> พี่ต้องกดตัวทีพี่ กดตัวทีพี่ฮัลโหลกับเขา
ตัวที่เหรอ
เออทีที
ฮัลโหลฮัลโหล what's up wait what's up
ตอน นี้กดได้แล้วเหรอ มันยังคุยไม่ได้พี่มันยังคุยไม่ได้ใจจริงๆก่อน
อ๋อ
ไอ้เนี่ยพี่เปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้ไหนพี่
เนี่ยเปิดอัดแล้วนี่อัดคลิปอ่ะ
เอ้ายังไม่ได้สวัสดีอะไรเลย
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้อง
จะไปเลย
ไม่ต้องสวัสดีแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวหาซื้อลูกปืน
เพราะเกมนี้ล้มเหลวอะ
ไม่ล้มเหลวหรอกพี่เล่นได้
ล้มเหลวกับการที่เราตั้งใจไว้
หวังไว้สูงหวังไว้สูง
ล้มเหลวเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับผมลูกกระสุนปืนไหนขอซื้อหน่อย
เอ้ยเราจะไม่บอกกันหน่อยว่าเราอัดเกมมาอยู่เนี่ย
มาดูเอาเองนะครับผม
มาดู เอง
Back4Blood
ดูกันเอาเองครับผม
ใครอยากรู้ก็ดูเอง
ซื้อซับ
ไม่พูดมากอะ
แม่งซื้อซับ
ไม่ใช่อะไรผิดหวังนิดนึงกับเกมนี้
อะไรอะ
ใช่
Let's do this.
ไม่นิดอะพี่เยอะเลยแหละ
Ready ready go
Look!
Let's see what's in here. I know.
เฮ้ยคลิก XV ต้องการพอดีเลย เฮ้ยหลังผมกันให้อยู่หูยปืนพกอย่าง รัว
Got bullets, just not in my weapon.
เอาป่ะพี่ปืนพกอะ
พี่มีแล้วพี่มีแล้ว
We need to stop Ridden access across the Kanawha River ASAP.
อย่างรัวเลยนะของผมอะ
That means taking out George Washington Bridge.
เอา แล้วนุ่มแม่งมันทำแปะ อะไรอยู่นู่นมันยืน
We cannot wait for those caught on the other side.
ทำแปะอะไรมันอ่ะ
เก็บของแล้วมั้ง พี่
Hope one out.
ไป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 
เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรอะ ห้องอะไรวะเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้
Not feeling so great.
เข้าไม่ได้ไปตามพี่มาตามพี่มาฮัลโหล
ได้
What the fucker
รอมันไหมก็พี่รอมันก่อนไหมยังไง
โอเคไปมามามา ready
มันบอกไอ้พี่บอกมันดิว่ามา
follow me follow me follow me bro
Check your fire! Sorry!
ไม่ใช่บทเลยใช่ไหม
ไม่ใช่บอทแล้วเป็นคนละ
คุณแล้วพี่
ไม่ใช่ผีนะ
I don't know if anyone can hear me,
ไม่พี่ไม่
ผีไหม
but
มึงยืน เยี่ยวเหรอไอ้สัตว์มึงยืนเยี่ยว
our settlement is gone. The infected have
มึงอย่ายืนเยี่ยวมึงอย่ายืนเยี่ยว
changed, mutated. I repeat, Evansburg is gone. No
เฮ้ยเรามาด่าของไอ้นั่นแล้วปะวะที่เราดูกันอะพี่
survivors.
ใช่
ใช่คล้ายๆเลยนี่ใช่เปล่าวะ
ใช่
โอ้เต็มเลยเต็มเลย โอ้ยหลังพี่อุ้มมาดิ
บังหลังบังหลังคนนึงบังหลังคนนึง
เอาผมบังหลังผมบังหลังเอาไปไปไป
จะดูอยู่คนเดียวเนี่ยพี่
บังหลัง
ไปหน้า
บังหลังคนนึงบังหลังคนนึง
แม่ง Slinger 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 มี Slinger ไอ้เหี้ยตายยากนึกนะมึง
เฮ้ย
เหี้ย sniper
ปืนคลิกอย่างรัวผมไม่แต่ปืนรัวๆไม่ได้อยากปืนพกไม่อยากได้ปืนพกรัวเลยแลกกับผมปะ
เอาเลยพี่ได้ sniper ตัวนี้โคตรสุดยอดเลย
Mom! Watch where you're shooting!
ไอ้บอสมาบอสมา
Your fire!
เขาบอกโอโน
ฮัลโหลฮัลโหล
Watch me! Need to reload.
ซอมบี้อะไรวะทำไมตามันติดไฟวะ
Oh, you gotta be fucking kidding me!
ตามันติดไฟเหรอ
ตาเหลืองไงพี่ ตาเหลืองตามันเหลือง
ปืนคลิกซุปเปอร์วี
I need a med kit.
เขาบอกว่าอะไรพี่
เราไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
น่าจะเป็นคนฝรั่งอะไร
What you say?
What you say? Thank you teacher.
<laughs> กอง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 ช่วยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
อย่า อย่าเออกับพี่นะพี่
วัดซีนาบอลซีนาบอล
พี่เก่งอังกฤษนะ
ถึงละ
วัดซีนาบอลวัดซีนาบอล
เอ อ What can you do?
I thought there'd be a thing as too much attention.
What can you do?
Don't need this.
I am teacher. I am teacher.
I am teacher.
โอ้โห จะตายแล้วครับพี่ เอ้ยใจเย็นใจเย็นผมปาระเบิดไปก่อน อู้
ไปในนโฮ
What the fuck, guys?
That was an accident.
What the fuck guy?
I swear, it was an accident.
ฟักอายด้วย
Come on, kid. Watch your aim.
กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด โอ้โหมาหลังอีก
Cover me, reloading.
ถนอมกระสุนกันหน่อยถนอมกระสุนกันหน่อย
Soon, I'll be able to do this with my eyes closed. Will be a relief.
I mean, we're
เฮ้ยหลังเข้าโอ้โหไม่มีใครบล็อกผมให้ผมเลยผมอุตส่าห์เดินนำหน้า
I'll be taking that.
ผมไปฮิวให้ เพื่อนอยู่อะดิพี่
มานี่มานี่แบกถังแก๊สมาแล้วพี่แบกถัง แก๊สมาแล้ว
โยนไปโยน
Hopefully something left in here.
ไปโยนไป
โอเค Bro, bro, I need back out. I need back out. I need back out.
Today's my lucky day.
Well, this sucks.
Good, because it's been a shitty week.
What can you do? What can you do?
Follow me, follow me, follow me. On section, on section, on section.
อ่ะพี่ตามผมมาตามผมมา
We need to get over this.
Reloading.
Everybody ready ready everybody okay I'm ready.
I am so sorry.
I know.
Go.
พี่เปิดอะไรอ่ะ
มาแล้วภารกิจนี่แหละ เดี๋ยวมันจะแห่มากัน
เปิดเสียงไงเปิดเสียง
ใช่มาแล้วมันมาแล้ว
I'll take it.
ขอแค่อยากมีตัวใหญ่ก็พออ่ะ
What can I do? What can I do? What the fuck? แม่งปืนกูหมดจนได้ ใครมีปืนบ้างวะ
ผมมีแต่ปืนพกอ่ะแต่โคตรรัวอ่ะเอาปะล่ะ
เอา
เออปืนพกโคตรรัว
มาหาผมมาหาผมมาหาผม
เดี๋ยวแม่ง Slinger Slinger แม่ง Slinger เล่นผมอยู่เหี้ย Slinger อยู่ไหนวะ
ออโต้ไหนอ่ะ
ตรงบันไดอ่ะพี่โอ้โห
นี่นี่นี่
ผมให้ผมให้ผมให้อ่ะเอาไปพี่เอาไปเอาไปเอาไปเนี่ยให้แล้วอ่ะ
Gonna need ammo if I'm gonna survive
ให้ไปแล้วอ่ะเก็บไปยังพี่เก็บไปยังนั่นน่ะเออนั่นแหละ
ไหนวะ
โอ้ยแม่ง Slinger อยู่ไหนวะ
อยู่กับพื้นนะพี่อยู่กับพื้นพี่อ่ะนั่นไงนั่นไงน่ะเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น แล้วไอ้เหี้ยแม่ง
That'll do.
Slinger เล่นแต่พี่คนเดียวเลยตายไปซะไอ้เหี้ย
ไม่พี่เห็นปืนยังพี่เนี่ยปืนเนี่ยพี่เอา
เก็บไม่ได้อ่ะ
ก็พี่มีอยู่แล้วไงพี่
I'll be fine.
แต่พี่มีปืนแล้วน่ะ
Don't need this no more.
I'll be fine.
เออแต่พี่นั่นมันเป็นปืนพก
What have we here?
ยิงไม่ได้วะ
แต่พี่มีปืนแล้วพี่กดเลขสองใช้ดินั่นแหละปืนอ่ะเอา
ไม่มันยิงไม่ได้
กดเลขสองดิพี่
มันยิงไม่ได้
ยิงได้ได้กดคลิกยิงดิพี่ reload ดิพี่กระสุนหมดเปล่า
ไม่เป็นไรเอามือ
Used to be a safe house in there.
ปะปะปะแต่พี่จะตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเวลาแล้ว
เอ้ยปืนนี้มี95นะแต่พี่เอาป่ะปืนพกเนี้ยเอาไปเอาไปเอาไปพกนี้ไปแทน
Move it!
เนี่ยเซฟไปพี่ได้ปะ
เออมันยิงไม่ได้อะ
ยิงได้พี่ผมยังมีแม็กอยู่เลยผมให้พี่ไปแล้วอ่ะ
มันชกได้อย่างเดียวอ่ะ
ไม่พี่กดถือปืนดิ
ถือแล้ว
แล้วพี่ก็กดยิงกดยิงอ่ะ
I thought you were trained to use that.
พอกดถือปืนเสร็จกันก็ชก
แล้วพี่กดคลิกก็มันก็ชกเหรอ
เออเหมือนมันค้างอ่ะไม่เป็นไรไปไป
What the hell is that?
อะไรวะงงว่ะเกมบั๊กเหรอ
เออเกมมันไม่สมบูรณ์แบบนี้
I'll take it.
Now you got me angry.
ตังเต็มเลย
เคลียร์ทางให้หมดแล้วเข้ามาเลยตามสบาย
Nice!
What can you do? What can you do?
Just a little further.
กูจะถือถังแก๊สมาทำบ้าเลยวะ
I'm out.
โอ้ยโห
What how you feel, bro?
เอารีบเหรอ
Damn, that feels good.
ใจเย็น
Yeah, very good.
ฆ่าแม่งเลยละกัน
นี่ไงมาแล้วด่านนี้
ด่าอะไรพี่
ไอ้ด่านที่เราไม่ผ่านกันนี่แหละ
ใช่เหรอมันน่าจะง่ายลงอะมั้งพี่ผมว่า
ก็น่าจะมั้ง
มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก
เออมันไม่ได้เป็น quick ไอ้นั่นนี่หว่ามันไม่ได้เป็น quick play นี่หว่า Ready โอเคใช้ปืนเดิมปืนเดิมโคตรแจ่มลูกน้อยไปหน่อยนะแต่ว่า15นัดเอง
เกมมันบั๊กเยอะ
ไหนพี่กดใช้ปืนได้ยังอะพี่
ไม่เดี๋ยว
We've almost made it.
พี่ซื้
Almost.
อปืนก่อน
Just need to cross the bridge.
เลือดก่อนไหมมีที่เติมเลือด
Used to be hell during rush hour.
ไหม
มีพี่มีเนี่ย
เอามีเนี่ยที่เติมเลือดอยู่ข้างเนี่ยมาเติมเลือดให้เต็มกันก่อน
Hey, you need to take care of that.
ขอให้เพื่อนไปฮิวดิพี่
Nice! I would not want the job of restocking these places.
Hey bro, go to heal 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 heal.
เพื่อนฟังเราได้ยินเหรอ
Heal heal here, heal here, heal here.
Oh, first aid cabinet. Am I pleased to see you?
เพื่อนจะ ฟังเราได้ยินเหรอ
I'll take this.
ได้ยินพี่ได้ยิน
เราคุยทาง
กดตัวทีไงพี่
เราคุยทาง
ไม่ถ้าอ๋อไม่ผมกดตัวทีไงพี่
Ugh.
เพิ่มแม็ก
ช็อต
เป็น
ช็อต
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ช็อต
What's up guy?
ช็อต
Hey yo.
กดตัวทีค้างพี่กดตัวทีค้างแล้วก็พูด
ฮัลโหลฮัลโหล
Socks, pants, extra mags, everything a girl could ever need.
Hey ho ho ฮ่าฮี ฮีฮ่า
ใช่เหรอมันกดพูดเหรอนี่ไงกดพูดได้จริงก็
เออพี่ก็ยังงงอยู่ดิ
มาพร้อมยังพี่
Are you ready, bro?
ทำอะไรหน้ามา
Are you ready? Okay, ไป let's go.
Stay alert, stay alive.
เนี่ยด่านเศษนี่
มันน่าจะเพิ่งเล่นแน่เลย
So sorry.
เฮ้ยแต่มันน้อยลงนะพี่ผมว่า
ไม่น้อย
ตรงนั้น
Be no
น้อยลงเนี่ย
Well, anyone got any better ideas?
ดูดิ แรกใช่มันมีเต็มเลยอะตรงเนี้ย
Thought not. So what say we get our sweet little patooties across that river?
เออใช่ว่ะ ปกติแม่งนี่หาผีเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงพี่อย่าเพิ่งยิงไปหาของก่อนอาจจะมีของก็ได้
Team en route to blow George Washington Bridge. We cannot delay. Do you copy?
Well, no pressure then.
Reloading! <laughs> I think they like
โอเคโอเค
And behind door number one.
อย่าเพิ่งยิงนะพี่อย่าเพิ่งยิงไอ้ถังแก๊สนะ ไม่ทันละ
Right now, everything stinks.
กำลังจะมาหาของเลย
There's too many. Gotta reach the transport.
ตึ้มตึ้มตึ้ม
Hope
พี่ไปไปไป let's go let's go.
We're at George Washington Bridge and we're very popular at the moment. Over.
Anyone there?
Go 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 go. มาเต็มเลยอ่ะพี่วิ่งมาดิพี่
What the fuck?
วิ่งมาพี่วิ่งมา
ไปเลยพี่วิ่งยาวๆเลยพี่
ไม่ต้องหันกลับไปยิงพี่ไม่ต้องหันกลับไปยิง
Time to take the ferry.
Reloading!
เอออะไรวะเยอะเกินไปละ
Approaching George Washington Bridge. Rover 2, if you're out there, you need to run. We won't have time to wait. We need to blow this bridge.
Yeah! I see them!
เอานะ
Cover me! Reloading!
Was there more of you originally?
I could use that.
Welcome to the party.
ไปเลยเดี๋ยวป้องกันให้
What have we?
We need to sink that ship and close the front.
เดินฮิวเลย
For the job?
Do it.
Need two of you to plant explosives on the boat.
ระเบิดโอเค
Lay down covering
ใครจะไป
Cool.
โอเค ไปละไปใครจะไปกับพี่
Ain't seen much that can run around without a head. Except chicken, of course.
โอเค I'm ready, let's go. โอเค ไปคลิปโอเค I follow you.
Need to reload.
Bombs away!
โอเค go
Need to place the last one. Mom! Watch where you're shooting! Mind your ass. I'll take it.
Cover me! Reloading!
เร็วจะไม่ไหวแล้ว
น้องน้องวางระเบิดตัวไหนวะ อีเหรอ
Placing the charge!
Need more ammo!
ฮัลโหลพี่มาละ
เร็วเร็วโต้พี่จะ
โอเค
พี่จะยื้อไม่ได้
โอเค I'm ready I'm ready
If you're all quite through playing
I finish finish finish
แล้วระเบิดไปวางกันยังอ่ะ พี่
you need to get your asses
วางแล้ววางแล้ววางระเบิดแล้ว
now.
กลับมาดิพี่เอ้า
กำลังกลับ โอเคโอเค
Reloading!
เฮ้ยเหลือเวลา28 วิพี่รีบกลับมา
Cover me! Reloading!
โอเค
เอ้ยไม่นับไม่ทันนะเนี่ย
Check your fire!
ไม่ทันละ อาจจะไม่ทันละทันทันทันรีบมารีบมา
ทันทันเร็วเร็ว
Shit! Sorry!
Go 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 go
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยหลัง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 เพื่อนเคลียร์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 
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วยิงแค่ที่มันจะมาตัวใหญ่ตายละบ๊ายบาย
Yo yo bravo bravo nice.
มีอะไรก็บอกนะแม่
Very good good job bro.
อัสลับเซเพลย์
ผมยังไม่เห็นพี่พูดเลยพี่
Can you hear me? Can you hear me bro? Okay, that's right. อ๋อแม่งไม่ได้ยินนี่หว่าไอ้เหี้ย เออครับผมฮัลโหลครับสดครับ เป็นเพื่อหรือปิดสตรีมไปแล้ว
นั่นเป็นเลขสีนี่หว่า
เอาหนู
ดูดีๆนะ
เดี๋
เดี๋ยวรอดูนะ
เอาพี่ถามตรงๆนี่พวกเองว่ามันไหม
รอดูรอดูรอ มันดิพี่
สนุกอยู่พี่
สนุกดิ
แต่พี่ไม่ซื้อเลยว่ะ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่เล่นแค่ช่วงนี้แหละก็พอแล้ว
เออ ใช่เล่นแค่ช่วงนี้เล่นเอาหายอยากหายมัน
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องไปเดี๋ยวผมก็ต้องไปงี้กับ Left 4 Dead เหมือนเดิมมาแหละพี่
อะไรนี่เรดเรด
Left 4 Dead ธรรมดาพี่
อ๋อ
เออก็ไปเล่น Left 4 Dead ธรรมดาไงพี่ มีฮิวบอกว่าแถวนี้แต่ว่าฮิว
อ้าวผมหลุด
อ้าว ชิบหาย เพราะว่าอยู่ทำไมยืนถือปืนปลอมอยู่
เชี่ยเอ้ยจบแล้ว
จบเลยโอ้โหอุตส่าห์ได้เพื่อนเล่นด้วยโอ้โหดึงเลย ชิบหายแล้วดึงเข้าเซิร์ฟ มาไม่ได้ด้วยเหมือนมันกำลังเชื่อมต่อ
ดึงได้ไหม
เซิร์ฟ เชื่อมต่ออยู่
นั่นน่ะ
แม่งเป็นบอท
นั่นน่ะมาแล้ว
บอทยึดร่าง
ใช่ผมเป็นบอทแล้วพี่
The Ridden have been showing up in increasing numbers around Finleyville,
บอทยึด ร่าง
and I think I know why. We've identified what we believe is a major infected incursion point at the old Blue Dog Mine.
บอท ยึดร่างซะแล้วอ่ะ
I dispatched a cleaner team under
น่าจะไม่ เข้าแล้วเหรอพี่
ใช่มันเข้าไม่ได้แล้ว
Pelissaro to deal with the situation.
บอทยึดร่าง
อืม
Last transmission we received from them was that they were approaching the mine but
เอางั้นออกก่อนก็ได้
โอเค
facing heavy opposition.
ออกก่อนแน่
เข้า
Why them and not us?
เอ้ยแต่มันเลือกด่านได้ป่าวะไอ้แคม
I mean, mission,
ปิ้งหรือว่าต้องเล่น ใหม่หมด
not spear.
Because I needed someone.